มากขอบคุณนะคะ น้องเฟชหรือพี่เฟชหรือว่ามีเฟชดีคะเนี่ย คนเอว34ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้เรามีไซส์ให้เลือกเลยนะคะ ทุกคนกดตะกร้าเข้าไปเลือกไซส์ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นกางเกงยีนที่ผ้ายืดมาก คือมันยืดทุกคนค่ะ มันยืดได้จริงๆ มันจะแบบเข้ารูปเราสวยเลยนะคะ ฉันจะคอยสนับสนุนคุณเสมอนะมีนะอุ้ย thank you นะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญต้องมา
<laughs> แต่เนี้ยเอานี้ไปก่อนได้ปะ
เชิญไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้อะทุกคนกดถ้ากดปลายทางกันอะหนูขอไม่ยกเลิกออเดอร์นะคะ พี่แบมรออยู่อีกเหรอ
พี่ขายของพี่
อ๋อ หันหน้ามาทางนี้นี่แล้ว
โอ้
หรือจะให้ไปนั่งขายข้างๆเอาไง
เนี่ยก็โทษกันอยู่อย่างนั้นน่ะ
หรือจะให้ไปนั่งขายข้างๆเอาไง
เอามาสิมาสิมาสิมาช่วยขายหน่อยดิ
ชอบแกล้งอ่ะ สั่งแล้วจะอุ้ยขอบคุณนะคะพี่เกดขอบคุณค่ะยายแบมทำอะไรเขาแกล้งหนูอยู่
พี่แกล้งไม่ลงหรอกพี่ไม่มีแรงพี่ไม่ได้กินข้าวเนี่ย
พี่แบมแกล้งหนู
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
มีน่าใส่อะไรก็สวยหมดขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอ่ะถ้าใส่แล้วสวยนะมีมานี่ค่ะ
It's okay.
มีกดให้หนูหน่อยกางเกงยีนนะคะ189 บาทเองวันนี้ราคาดีมากกางเกงยีน189แล้วคือผ้าดีนะคะไทยทำกิจกรรมได้แบบสะดวกสบายมาก ไม่รัดปีด้วยนะคะ ใส่ยังไงก็สวยใส่ยังไงก็สบายนะคะ ยังไม่หยุดอีกเหรอ หยุด ส้มหยุด หยุดโดยไม่มีรายการ พี่แบม พี่แบมชอบน้องมีน่ามากเลย จริงๆนะ
เออ
อะไรอ่ะ
อะไร
เปล่าคุยกับทุกคนอยู่ในไลฟ์ค่ะ อยากให้ไปนั่งด้วยหรือเปล่าเออก็ไม่รู้ ขอขายกางเกงยีนก่อนมาเดี๋ยว5 ทุ่มเดี๋ยวไปนั่งข้างพี่แบมเพราะว่า อยากให้ทุกคนเห็นถึงความจึ้งของกางเกงยีนก่อน พูดตรงเสียงไม่ได้เลย เขาพูดมาจากใจเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องถ่ายขาย
ไม่ได้ครับครับ
ขายที่นี่เลย
ใช่แล้วก็ขายคิสซี่ตอนห้าทุ่ม
โอ้ยเดี๋ยวเราก็นั่งลบหน้าเลยดิตอน
ใช่เดี๋ยวเราต้องขายคิสซี่ตอน 5 ทุ่ม
พอ 5 ทุ่มอ่ะ
แบม cover ไม่น่าเก่งมากจริง แล้วพี่แบมไม่พูดเลย พี่แบม cover หนูอย่างเดียวเลยนะคะอามาทุกคนค่ะขอตะกร้าหน่อยครับ ขอตะกร้าหน่อย ขอขายกางเกงยีนก่อนเร็วเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปนั่งข้างพี่แบมไป ไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นว่ากางเกงยีนมันทรงสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงไปนั่งข้างๆพี่แบมอุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มีหน้าคุณอดทนมาก คุณอ่อนโยนมาก ทุกอย่างอยู่ในตัวคุณ โอ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย thank you นะคะ แบมใช้พลังงานเสียงไม่ได้ถูก เสียงไม่ได้ไม่ค่อยมีอยู่ สั่งแล้วโอนแล้วค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ พี่จีขอบคุณค่ะ ใส่แล้วมีแฟนเหมือนพี่มีน่าใช่ไหม อันนี้ก็ <laughs> ทุกคน หนูยังไม่มีแฟนนะคะยังไม่มีใครมาจริงจังมาขอสักทีเนี่ย วันนี้หนูเก่งมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่แบมยังไม่หยุดอีกเหรอแล้วทุกคนคือเก่งมากทุกคนดูส่งไลฟ์พร้อมกันได้อะ
<laughs> แล้วเขาทำได้ไงอ่ะ
คือ โคตรจะยอมอะจริง
แล้วเขารู้ได้ยังไงอ่ะเขาเก่งเกินอ่ะ It's okay
ชอบมากขอบคุณนะคะ
อยากกินมะม่วงเบาไหม
อยากกินเพื่อนฝากถามขาโก่งใส่สวยไหมคะ
เดี๋ยว
จริง ๆ คนขาโก่งใส่กางเกงยีนขาเดฟไม่ได้มีปัญหาทุกคนสวยด้วยนะเอาจริงๆถ้าใส่เป็นขาเดฟอะแต่ว่าขอให้เสื้อข้างบนเป็นแบบ slim เหมือนกัน มันจะได้ดูแบบว่ามีความแบบ slim และ slim เข้าไปอะเข้าใจไหมทุกคน มีสองเครื่องเออถูก ทุกคนคือนิสัยรวยกันหมดแหละเชื่อละ ทุกคนมีโทรศัพท์สองเครื่องในขณะที่น้องมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ เลิศมาก
It's okay It's okay
เลิศ นะคะ โอเคมา ไปเดินโชว์ กางเกง ไลฟ์พี่แบมสักหนึ่งได้ค่ะ เอาตั้งไว้นี่นะ อ่ะ คืออุ้ยแต่ห้องไม่ อันนี้ห้องไม่รกนะคะทุกคนของเป็นระเบียบมากนะ แค่มันเป็นของถุงเยอะแค่นั้น
นี
ทำกิจกรรมสะดวก
่
นั่งลุกยังไงก็ไม่แน่นวานด้วย Monkey Ride Jeans นะคะ
วานคืออะไรอ่ะ
นะคะ
อะ
นะคะ นะคะ ทุกคนค่ะ กดตะกร้านะคะ กดตะกร้าให้หน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ
ทุกคนช่วยกดหน่อยไม่มีกางเกงใส่
กดตะกร้านะคะ
ช่วยกด support
นั่งลุกสะดวกทำยังไงก็ไม่แน่นวานนะคะโคตรจะเลิศ
โอ้
ว้าว ว้าวเลิศ
เฮ้ยทำอะไรเขาของทำไมอ่ะ
เลิศไหมเลิศไหมล่ะ กลับมาค่ะ
โอ้ย
กลับมาแล้วค่ะ
ทุกคนอย่าเพิ่งบ่นนะนี่กินมะม่วงเพราะว่าไม่ได้กินอะไรวันเนี้ย
กลับมา
คืออยากกิน
มาแล้ว ทุกคนให้มากี่คะแนนมาทุกคนลองขอคะแนนมาแล้วกดตะกร้าไปด้วยเร็ว
อุ้ย
พูดคุยกันหน่อย เพราะว่าหนูอะแวะเข้าไปในด้อมมาแล้วแล้วคือทุกอย่างมัน run เร็วมากในด้อมมาแล้วหนู ก็ต้องขึ้นมากินข้าวแล้วก็ไลฟ์หนูก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปตอบแบบจริงจังนะคะ ทุกคนให้กี่คะแนน
โอ้
ว้าย ไม่ติตรงไหนเลยเหรอ ทุกคนติได้นะจริงๆ
อื ม